สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดรู้จักเฮียชาแก๊งฟลอริดาพ่อตาบิ๊กโจ๊กผู้มากบารมีในจังหวัดสงขลาจากกรณีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลหรือบิ๊กโจ๊กรองผบตรกล่าวถึงที่มาที่ไปเรื่องเส้นทางการเงินว่าส่วนใหญ่เป็นของตนเองและเงินราชการรับจากผบตรส่วนเหตุผลที่ต้องใช้เงินจำนวนมากขนาดนี้เป็นเพราะในการทำภารกิจต่างๆนั้นใช้เงินเยอะตนได้ชี้แจงกับปปช.ไว้ทั้งหมดแล้วรวมถึงเฮียแตมซึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่เคารพและนับถือเหมือนญาติสนิทก็เคยเข้าชี้แจงต่อปปช.เช่นกันโดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยืนยันว่าตนไม่ทำเรื่องอย่างพนันออนไลน์อย่างแน่นอนเพราะแค่เงินมรดกที่ได้จากพ่อตาซึ่งเสียชีวิตและแม่ยายซึ่งเป็นผู้จัดการมรดกที่ยังไม่ได้แบ่งก็มีมรดกนับพันล้านแล้วงานนี้หลายคนคงสงสัยว่าพ่อตาของบิ๊กโจ๊กนั้นเป็นใครและร่ำรวยขนาดไหนโดยรายการเจาะลึกทั่วไทยได้เคยเล่าความสัมพันธ์ระหว่างบิ๊กโจ๊กและพ่อตาเอาไว้อย่างน่าสนใจว่าพ่อตาของบิ๊กโจ๊กคือนายบัญชาพานิชพงศ์หรือเฮียชาแก๊งฟลอริดาเป็นนักธุรกิจใหญ่ในจังหวัดสงขลาสมัยก่อนคิวรถบขส.สงขลาหาดใหญ่รวมถึงธุรกิจที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ในภาคใต้เป็นของเฮียชาส่วนฉายาเฮียชาแก๊งฟลอริดามาจากเวลาที่ขึ้นมาเที่ยวหรือทำธุรกิจกรุงเทพแกชอบไปพักที่โรงแรมฟลอริดาโดยโรงแรมนี้จะเป็นที่รวมของโกหลังวังสมัยก่อนซึ่งเฮียชาจะมาเจอพรรคพวกที่นี่ในความสัมพันธ์ของพ่อตาลูกเขยแรกๆอาจจะมีสะดุดบ้างแต่ด้วยความที่บิ๊กโจ๊กเป็นคนมีเสน่ห์มารยาทอ่อนหวานจึงมัดใจพ่อตาได้ในเวลาต่อมาโดยพ่อตาของบิ๊กโจ๊กเสียเมื่อเดือนมีนาคมปีหกห้าขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ